ดิฉันอัชราพรอินทรทัพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนบ่อ ดิฉันเองในฐานะผู้บริหารโรงเรียนนะคะ หวังอย่างยิ่งว่า เราอยากเห็นครู ใจดี น้ำใจงดงาม และมีเมตตา กับลูกๆนักเรียน ในขณะเดียวกันเราก็อยากจะเห็นเด็กๆใฝ่เรียนใฝ่รู้ เห็นกิริยามารยาทที่งดงาม ว่านอนสอนง่าย อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นและเป็นสุข แต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้นค่ะ ที่โรงเรียนบ้านนนบ่อสิ่งที่ตัวดิฉันเห็นที่โรงเรียนก็คือ คุณครูจะมีความเครียด กับการสอน คุณครูใจร้อนวู่วาม และในบางครั้งก็ตะคอกเสียงใส่เด็ก ตัวเด็กเองก็ลุกลี้ลุกลนวุ่นวาย ไม่พร้อมที่จะเรียนรู้กับเรา ไม่ว่าครูประจำจะหาสื่อพยายามจะหาสื่อ ที่เล้าใจเด็กเท่าไหร่ แต่ผลที่ได้ก็ไม่ได้เป็นไปตามอยากให้เป็น นะคะ จากการวิเคราะห์นี้ดิฉันก็ ร่วมกันวิเคราะห์กับผู้รู้และกับคณะครูหลายๆท่านด้วยกัน นะคะ คงก็ พอจะทราบได้ว่าปัญหาที่เกิดเนี่ยเด็กสมาธิสั้น นะคะ ไม่ใฝ่เรียนใฝ่รู้ ขาดจิตสำนึก ขาดความรับผิดชอบชั่วดี อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมของสังคมเปลี่ยนไป แล้วก็เทคโนโลยีทุกวันนี้ทำให้เด็กติด ติดเกม ติดโทรศัพท์ ไม่ไม่สนใจในสิ่งที่คุณครูอยากอยากจะให้ความรู้กับผู้เรียน นะคะ เลยทำให้ผลที่ออกมาเนี่ย ไม่เป็นที่พึงพอใจ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย ทางโรงเรียนเองก็ไม่ได้นิ่งดูดายค่ะ ในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารอยู่แล้ว สิ่งที่เราหวังอยากจะให้ผู้ปกครองเชื่อมั่นเชื่อใจ อยากจะเห็นลูกๆของเรา มีมารยาทงดงามใฝ่เรียนใฝ่รู้ พยายามที่จะพัฒนาผู้เรียน ในหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ หลายรูปแบบด้วยกัน มีการจัดอบรมโครงการคุณธรรม อบรมจริยธรรม ในฐานะหน่วยงานเบื้องบนเองก็พยายามที่จะ ลงสู่โรงเรียน โดยให้โรงเรียนเข้าโครงการวิถีพุทธ โรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ เราทำไปแล้วเราก็บรรจุลงในแผนค่ะ บรรจุลงในแผนเราก็จะอบรมอยู่ ภาคเรียนละครั้งหรือไม่ก็ปีละครั้ง ทำอย่างนี้ล่ำไป แต่สิ่งที่ได้ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง ในบางครั้งเราเอ๊ะจะยังไง ถึง จะได้สมาธิกับผู้เรียนจริงๆกับครูจริงๆนะคะ กระทั่งนะคะ วันหนึ่งนะคะ มีคณะวิทยากรจากพลังจิตตานุภาพมานำเสนอ ก็เป็นสะพานที่เชื่อมบุญมาสู่โรงเรียนบ้านนนบ่อ ในครั้งนั้นตัวดิฉันเองก็เปิดใจนะคะ เปิดใจที่ จะรับโครงการนี้เข้าสู่โรงเรียน แล้วก็ฟังดูแล้วง่ายมากค่ะ ง่ายมาก บอกว่า แค่คุณครูมีสมาธิและพัฒนาพลังจิตได้ก็จะพัฒนาการสอน เมื่อคุณครูมีพลังจิตเพื่อที่จะสอนแล้วจะนำสู่ห้องเรียน จะทำให้ผู้เรียนนั้น มีพลังจิตที่จะเรียนรู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ บอกว่าใช้เวลาแค่ห้านาที ห้านาทีทำเท่านี้ ขอให้ทำต่อเนื่องอยู่หนึ่งวันสามครั้ง ต่อเนื่องได้นานเท่าไหร่ ผลก็ยิ่งจะทวีคูณเป็นมหาศาล อดใจไหวไหมคะ ได้ยินอย่างนี้ อดใจไม่ไหวเลยนะคะ เราก็ต้องไม่ลองไม่รู้แล้ว นี่คือทางโรงเรียนบ้านโนนบ่อได้เปิดใจ เพราะฉะนั้นในช่วงที่เราเปิดใจเนี้ย เราจะเปิดใจเพียงคนเดียวไม่ได้ เพราะการขับเคลื่อนเนี่ย ไม่ใช่แค่ตัวผู้บริหารที่จะต้อง ทำอยู่คนเดียว เราทำความเข้าใจกับครู เราทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง เราทำความเข้าใจจากคณะกรรมการสถานศึกษา ให้เขาได้รับรู้ว่า สิ่งนี้สิ่งที่เราจะเริ่มขับเคลื่อนเข้าสู่โรงเรียนบ้านโนนบ่อเนี่ยคืออะไร เราจะต้องทำอย่างไร ก็ต้องขอบคุณมากๆในวันนั้นนะคะ เราก็เริ่มทำความเข้าใจกับหน่วยงานของเราแล้ว ก็เชิญวิทยากรเข้าอบรม อบรมที่ครูก่อน อบรมที่ครูจนครูเข้าใจสามารถที่จะนำหลักสูตรนี้ลงสู่ห้องเรียนให้เห็นมรรคเห็นผล เราก็ปูพรมตั้งแต่ปฐมวัย ไปจนถึงมัธยมสามเพราะโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะ เปิดสอนตั้งแต่ ชั้นมัธยมไปถึงมัธยมชั้นศึกษาปีที่สาม แล้วก็เริ่มตั้งแต่อนุบาลป หนึ่งถึงปสามปสี่ถึงปหก เราปูพรมอบรมทุกๆคน และที่สำคัญหลังจากที่เราอบรมเสร็จแล้วนะคะ เป็นเรื่องท้าทายมากว่า ถ้าไม่ต่อเนื่องจะไม่เห็นผล ถ้าไม่ยาวนานผลก็จะไม่เกิด ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ โดยเฉพาะ ในเรื่องของการอบรม ผู้เรียนให้มีสมาธิ มันจะเป็นภาพที่เหมือนจะเป็นนามธรรมมากกว่ารูปธรรม กว่าจะเห็นออกมาชัดเจนว่า สมาธิแล้วลูกเราได้อะไร เราได้อะไรในสิ่งที่เกิดมา ลองท้าทายแล้วเราก็ทำอย่างนี้ในทุกๆวัน โรงเรียนบ้านโนนบ่อเริ่มเข้าสู่โครงการตั้งแต่ปีหกหก ปีนี้ปีหกแปดแล้ว โรงเรียนของเราก็ยังทำต่อเนื่องอยู่นะคะ ยังต่อเนื่องมาเท่าทุกวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้น เป็นไปตามนั้นจริงๆ เมื่อลูกเราทำต่อเนื่อง นะคะ เด็กมีสมาธิ เด็กว่านอนสอนง่าย เด็กมีกิริยามารยาทงดงาม ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นกับทางโรงเรียนของเรา แม้กระทั่งการแข่งขันกีฬา เราไม่เคยได้เหรียญทองชนะเลิศในการแข่งขันระดับกลุ่ม หลังจากเราทำสมาธิอย่างต่อเนื่องแล้ว ลูกเราคว้าเหรียญทองชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาหลายๆประเภท ในเชิงวิชาการก็เช่นกันค่ะ ลูกของเรา ประกวดโครงงานคุณธรรม เราได้รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ นี่เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ แม้กระทั่งการ ในเชิงวิชาการ การอ่านออกเขียนได้ การคัดลายมือ ลูกของเราโรงเรียนบ้านดอนบ่อนี้ไปชนะเลิศ ในระดับเขตพื้นที่ของเราเป็นการคัดลายมือสวยงามนะคะ กระทั่งการทำหนังสือเล่มเล็ก นะคะทำหนังสือเล่มเล็ก ซึ่งการประกวดหนังสือเล่มเล็กเนี่ยใช้เวลายาวนานมากกว่าจะเสร็จ หกชั่วโมงค่ะ ตั้งแต่เช้ายันเย็น ลูกของเราสามารถที่จะอยู่ในห้องการทำกิจกรรมตลอด แล้วก็ออกมาชนะเลิศอีกต่างหาก นี่อยากจะประกาศให้ทุกท่านทุกคนที่ร่วมประชุมเสวนาในครั้งนี้นะคะ เราอยากจะพูดด้วยความภาคภูมิใจว่าที่มาที่ไปเกิดจากสมาธิล้วนๆ และก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่า นำเรียนทุกท่านว่าการที่สำเร็จอย่างนี้เราเชื่อมโยงให้ผู้เรียนเขาได้รู้ ว่านี่แหละคือบุญของเราลูก เราทำสมาธินี่แหละ ถึงได้สิ่งนี้ ได้สิ่งนี้มาเพราะอะไร เราต้องพยายามประกาศ คือ
ประมาณสี่เดือน
ใหม่ๆเนี่ยเหมือนจะยุ่งยากอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ยุ่งยากในการที่จะนำลูกๆมานั่งนิ่งๆนะคะ นั่งนิ่งๆให้มีสมาธิเนี่ย เขาไม่เข้าใจหรอกทำไมต้องให้ให้นั่งเฉยๆ นั่งนิ่งๆแล้วได้อะไร ได้ผลอะไร นะคะ
ค่ะ
ภาพที่เราเห็นแรกๆ ประมาณเดือนแรก ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาผ่านไปเดือนที่สอง เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ได้เห็นผลจริงๆ ผ่านไปหนึ่งภาคเรียน หนึ่งภาคเรียนคือสี่เดือนเต็มๆเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
สี่ สี่เดือนเต็มๆเลย ในสิ่งที่เราเห็นว่าเด็กจากที่ไม่เคยนิ่ง เขากลับนิ่งลง แล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่เราทำเกิดอะไรขึ้น ก็บางทีในช่วงที่พาลูกนั่งนะคะ จากหลักสูตรที่เราได้รับอบรมจากวิทยากร เราก็พยายามที่จะ บูรณาการตามบริบทของโรงเรียนเรา เอ่อ เช่นเราจะให้การเชื่อมโยงว่า ลูกรู้ไหมการที่เราจะมีร่างกายแข็งแรงเนี่ย เกิดจากเรากินอาหาร ที่ ที่ครบลักห้าหมู่ แต่จิตใจที่เราจะแข็งแรงเนี่ย เราเคยให้อาหารใจด้วยวิธีการอะไรบ้าง เราก็เลยบอกว่าการที่นั่งนั่งพักใจนี่แหละ เป็นการให้อาหารใจแล้วใจของลูกก็จะแข็งแรง แล้วการที่ลูกเนี่ย มีชีวิตอยู่ มีได้เพราะอะไร มีได้เพราะมีลมหายใจล่ะ ถ้าขาดลมเนี่ย ลูกก็จะไม่มีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาลมเข้าปอดของเราให้เต็มอิ่มในทุกๆวัน
ค่ะ
เราเคยได้อิ่มบ้างไหม เราหายใจเร็ว มันทำให้เราใจร้อน เราหายใจช้าจะทำให้เราใจเย็น แล้วก็มีอายุยืน นี่คือเราพยายามที่จะคุยกับลูกในช่วงที่เราจะนำเข้าสู่สมาธิ
ก็เป็น
ก็จะทำให้เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เข้าออก แทนที่เราจะให้เขาพุทโธ พุทโธบางที่ จิตของลูกบางคนจะไม่เท่ากัน สมาธิไม่เท่ากัน ความเข้าใจก็ไม่เท่ากัน เราก็อาศัยหลายๆวิธีที่จะเชื่อมลูก หลังจากนั้นทวีคูณเลยค่ะ
ค่ะ
ผลที่ได้
กุศโลบาย
มาเข้าสู่ภาคเรียนที่สอง
อืม
เราเห็นผลสัมฤทธิ์เราดีขึ้น การทำงานของลูก สามารถชนะจากการทำกิจกรรมต่างๆ ประกอบกับอาจารย์คะ ประกอบกับแม้กระทั่งมีคนเอาทุนการศึกษามามอบให้กับโรงเรียนบ้านโนนบ่อเนี่ย ทำไมเราถึงได้ทุน ทำไมเราถึงได้รางวัล ทำไมมีคนใจบุญเอาอาหารมาแจกเรา สิ่งเหล่านี้เราเชื่อมโยงเข้าสู่สมาธินะคะ เป็นมรรคเป็นผลเต็มร้อยจริงๆก็คือหนึ่งปีการศึกษาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ